ไม่ให้อยู่คนเดียว
ศรีสะเกษเนาะจังหวัดศรีสะเกษ
บางคนอยู่ที่บ้าน
ศรีสะ
อยู่คนเดียว ลูกหลาน ไปทำงาน ก็อยู่บ้านคนเดียว บางคนก็อยู่กับหลานเล็กๆ ทีนี้การอยู่คนเดียวแล้วมันก็มีการ ความคิดมันอาจจะต่าง พอมารวมกับเพื่อน จะได้คุยพบปะสังสรรค์ ทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อน ก็ทำให้ อารมณ์จิตใจ ก็เบิกบานขึ้น เพราะฉะนั้นในกิจกรรมนะครับของโรงเรียนทองผู้เฒ่าก็มี ทั้ง การทำดอกไม้จันทน์ ทำพานบายศรี กลุ่มก็จักสานนะครับ ส่วนกลุ่มจักสานเป็นของส่วนของผู้ชายนะครับ ส่วนมากจะร่วมกับ พระอยู่ที่วัดนะครับ พระอยู่ที่วัดท่าน เป็นผู้มี พรสวรรค์นะครับ จักสาน สานกระติบข้าว สานขวด สานมวยสาน ภาษาอะไรว่าแต่อย่าง ไม่จะเป็นอย่างนะครับ นะ สานแล้วเป็นอย่าง ทาย พระก็ มีพรสวรรค์ตรงนี้ก็พาผู้เฒ่าผู้แก่สานนะครับ ก็ได้เป็นกิจกรรมที่ ได้คนแก่ ผ่อนคลายแล้วก็มีการพบปะ พูดคุย แต่ละครั้ง ใน กิจกรรมของโรงเรียนทองผู้เฒ่า ตรงนี้นะครับ เท่าที่ สัมผัสเท่าที่มา พบปะเรื่อยๆก็จะเป็น2ครั้งนะครับ วันที่15ของเดือนแล้วก็วันที่30ของเดือน มารวมตัวกันที่นี่ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับทางอบต.เหล่ากวางนะครับ ที่มาศึกษาดูงานในวันนี้ มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องก็ ขอน้อมรับนะครับ ในส่วนที่ ท่านมาชม มาดูส่วนไหนที่เป็น
อู้ผลิตภัณฑ์น่ารักจังเลยคุณแม่
แนวการปฏิบัติไปต่อยอดก็รับไปนะครับส่วนไหนที่ มัน ไม่พัฒนาต่อยอดก็ เก็บไว้ตรงนี้แล้วก็ขอคำแนะนำนะครับเพราะฉะนั้น ในนามผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อก็ขอยินดีต้อนรับ
ไม้ไผ่เพื่อสุขภาพ
คณะ ของอบต.เหล่ากวางทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้แม่นหยัง ไม้คาน ไม้ห่า
ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะที่มากล่าวต้อนรับนะคะเป็นตัวแทนของพวกเราและก็ชาวตำบลบ้านค้อทุกๆคนก็ขอกล่าวขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะในนามของคณะกรรมการ โรงเรียนเขาพุทธเฒ่านะคะอันดับต่อไปนี้ดิฉันอยากจะขอแนะนำนะคะคณะกรรมการที่ ดำเนินการที่อยู่ด้วยกันนะคะ ค่ะวันนี้ก็ ท่านที่เป็นแขกเป็นประธานในพิธีวันนี้ก็คือท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ คุณวิทยาผ่องแผ้วนะคะได้มา กล่าวต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็มีท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อก็คือรองสุวิทย์พลวงศ์นะคะที่มาร่วมในงานวันนี้นะคะ วันนี้นะคะที่จริงวันนี้ ก็มี ท่านเอกพลคุณกล้านะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนของเราแต่วันนี้ไม่สบายนะคะไม่สามารถที่จะมาได้ก็เลยส่งตัวแทนพวกคณะกรรมการพวกดิฉันเป็นตัวแทนก็ กล่าวขอบคุณกล่าวต้อนรับแทนท่านด้วยท่านก็ยังเป็นห่วงเป็นใยนะคะเพราะว่าท่านไม่สบายอยู่บ้านนะคะ ก็มี ท่านรองก็คือคุณครูบุญรัตน์นะคะคุณครูบุญรัตน์ที่วันนี้ก็ไม่สบายเนาะอันนี้อายุไข คุณครู คุณ พุทธิพงษ์เสียงล้ำนะคะ ค่ะเป็นเหรัญญิกนะคะขอเชิญมาให้ทางนี้ด้วยนะคะพวกเราแล้วก็คุณครูยุรวรรณนะคะสีสร้อยนะคะก็เป็นข้าราชการบำนาญก็เป็นผู้ช่วยเหรัญญิกด้วยเหมือนกัน คุณหมอทองล้างอาหารนะคะก็ข้าราชการบำนาญก็เป็นฝ่ายพัสดุและก็ฝ่ายให้ความรู้สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่เรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ คุณตาเกรียงนะคะคุณตาเกรียงต้องดีนะคะอันนั้นคือประธาน นักเรียนนะคะรุ่นนี้นะคะคือรุ่นแรกรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกแล้วเป็นรุ่นตลอดชีวิตด้วยนะคะพวกคณะกรรมการก็ตลอดชีวิตด้วยเหมือนกัน แล้วก็ดิฉันนางอบเชยรัตนวงศ์นะคะเป็นผู้ช่วยเลขาแล้วก็เป็นประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็คุณครูอักษรพวงเริ่มนะคะเป็นเลขาธิการสำหรับงานนี้แล้วก็คุณครูสำรองนะคะคุณครูสำรองคุณช่องอันนั้นก็เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ ก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เหมือนกันนะแล้วก็คุณ ยุฮะนะคะเป็น ข้าราชการบำนาญตำแหน่งเพิ่มก็จะเป็นผู้กองนะคะก็มาช่วยในตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มี คุณนิ่มนวลก็ศรีหานะคะทางโน้นนะคะเป็นคณะกรรมการร่วมแล้วก็คุณวัฒนานะคะคุณวัฒนาคงดีก็เป็นคณะกรรมการร่วมแล้วก็คุณไอรินนาคประจิตนะคะก็เป็นกรรมการร่วมด้วยเหมือนกันนะคะก็ขอกราบประทานอภัยถ้ากล่าวนามของใครไม่ทั่วถึงนะคะตาก็จะถึงไกลคนไหนขนาดนี้สี่ตานะ
ของอบตให้ ทางพนักงานแนะนำจะได้รู้ เชิญ ธีรยุทธ์ครับ
ครับก็เรียนท่านนายกอบตเหล่ากวางนะครับแล้วก็ท่านนายกอบตบ้านค้อนะครับพร้อมคณะผู้บริหารและก็ข้าราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อนะครับก็พวกเราองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อและก็ชาวบ้านตำบลบ้านค้อนะครับก็ยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากอบตเหล่ากวางนะครับที่ได้เดินทางมาศึกษาดูงานโรงเรียนทอพุทธตำบลบ้านค้อของพวกเรานะครับก็ลำดับต่อไปเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ทีมงานนะฮะตั้งแต่คณะผู้บริหารและก็ข้าราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อที่มาต้อนรับท่านในครั้งนี้นะครับ ท่านแรกนะครับท่านวิทยาผ่องแผ้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบล บ้านค้อนะครับอีกรอบนึงนะฮะ จะได้จำกันแม่นๆเลยนะครับท่านต่อไปนะฮะท่านสุวิทย์พลวงศ์นะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ท่านพิพัฒน์อ่อนเทศนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อนะครับ ลำดับถัดไปนะครับท่านกฤษดาก้อนนะครับท่านกฤษดาก้อนคำตันหัวหน้าสำนักปลัด นะครับลำดับถัดไปนะครับ ท่านอมรรัตน์ทวีผลนะครับนักวิชาการตรวจสอบภายใน นะครับลำดับถัดไปนะครับท่านอุณาโลมราชชมพู นักวิชาการศึกษานะครับแล้วก็ตัวกับผมเองนะครับธีรยุทธ์บุญเลขานะครับก็เป็นธุรการของอบตบ้านค้อนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอคืนไมค์กับคุณแม่อบเลย
ค่ะ วางเลยนะคะตรงนั้นค่ะก็ขอขอบคุณนะคะเจ้าหน้าที่นะคะทางอบตนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันช่วยแนะนำ <laughs> บางทีก็จำได้อยู่จำหน้าได้อยู่แต่จำชื่อไม่ได้นี้อันนี้แหละเขาเป็นว่าคุณแกนะคะอันดับต่อไปก็คงจะเป็น ทางแขกคณะแขกที่มานะคะดังนั้นดิฉันก็ขอเชิญท่านที่มานะคะคณะหัวหน้าทีมงานที่นำทีมงานมานะคะมากล่าว อะไรแล้วก็จุดประสงค์แนะนำคณะแนะนำมาจากไหนที่ไหนอะไรนะคะก็ขอเชิญนะคะท่านหัวหน้าหน่วยงานทีมงานที่นำมาขอเชิญค่ะ
ค่ะกราบเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้าน ท่านรองนายกท่านปลัดและก็ท่าน ประธานกรรมการผู้สูงอายุโรงเรียนพระพุทธเฒ่าและก็ส่วน หัวหน้าส่วนราชการที่มาให้การต้อนรับของคณะอบตเหล่ากวางในวันนี้นะคะก่อนอื่นขอชมนะคะอันนี้ทางนี้เขาเรียกอะไรคะผ้าพันคอใช่ไหมคะ
ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างทำมาเวลาเขาทำก็สื่อไว้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ได้มา
ค่ะสวยน่ารักดีนะคะเป็นฝีมือจากโรงเรียนพระพุทธเฒ่าบ้านค้อใช่ไหมคะของเราก็จะได้ นำไปเป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุของเรานะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบคุณทางอบต.บ้านค้อนะคะที่อันดับแรกเลยให้การต้อนรับเราในการเข้าแถวยืนต้อนรับเราสวยงามมากนะคะร้องรำทำเพลงนะคะแล้วก็ให้โอกาสเราหนังสือตอบรับในการเข้าศึกษาดูงานในวันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะคณะอบต.เหล่ากวางของเราเดินทางมาศึกษาดูงานทั้งหมด 48 ท่านนะคะ ท่านแรกเลยนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่ากวางนายพงษ์พันธ์บุญพันธ์ค่ะ เป็นท่านนายกรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะเพิ่งดำรงตำแหน่งได้ 6-7 เดือนนะคะวันนี้ก็ได้เป็นการร่วมในฐานะผู้บริหารครั้งแรกนะคะในการดูงานของเราถัดมานะคะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่ากวางค่ะนางสาวบัวไหลวงคำจันทร์ค่ะ ถัดไปนะคะนางเตือนใจจันสมุทรค่ะรองนายกองค์การคนที่สองค่ะ ถัดไปนายวรวุฒิชัยเกิดนะคะเลขานุการนายกค่ะ ค่ะในส่วนฝ่ายสภานะคะขออนุญาตแนะนำนะคะนำโดยท่านประธานสภาค่ะนายจำปีศรีกุลค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ค่ะถัดไปนะคะนายศักดิ์ชัยสายกัญญารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ของรองประธานสภาค่ะ ผู้ติดตามท่านนายกนะคะก็จะมีทั้งสองท่านนะคะนายสุบรรณภูมิล้วนนะคะ ถัดไปนะคะนายปัญหาบุญปัญญาค่ะ และก็สมาชิกสภาของเราที่ได้ร่วมเดินทางในครั้งนี้มีทั้งหมด 12 หมู่บ้านค่ะขออนุญาตยืนขึ้นนะคะเราคงแนะนำให้หมดค่ะขออนุญาตยืนขึ้นค่ะความรูปหล่อนะคะนี่คือหน้าตาของสมาชิกของเรานะคะค่ะส่วนฝ่ายประจำนะคะนำโดยท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่ากวางนางปาริตาสิทธิศักดิ์ค่ะ วันนี้มาในเสื้อสีฟ้าโทนกับบ้านค้อเลยค่ะเพื่อนสบตากันแล้ว ฟังเล่าออกอยู่บอกค่ะมันขอฟังเล่า ค่ะออกอยู่นะคะทางเดียวกันบอกค่ะที่สะเกตเดียวกันนะคะ กันเองนะคะ ค่ะถัดไป นะคะนาง ปาทองใจเนตรหัวหน้าสำนักปลัดค่ะ ถัดไปนะคะนางวราลีสิงสายค่ะผู้อำนวยการกองคลังค่ะ ถัดไปนะคะนายสมชายดวงงามค่ะผู้อำนวยการกองช่างค่ะ และก็ที่เราไม่ได้เอ่ยนามนะคะก็จะประกอบด้วยพนักงานส่วนตำบลพนักงานจ้างแล้วก็คุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะที่ได้ร่วมเดินทางในวันนี้และก็ดิฉันนางสาวโสภาจิตโคตรสมพงศ์ค่ะตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลค่ะ ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวเบื้องต้นเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะที่แนะนำตัว ทางคณะกรรมการผู้นำทีมงานมานะคะแต่ก็ ยังอีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งค่ะแม้เราอยากรู้ว่าจุดประสงค์นะคะที่มานี่มายังไงเราจะได้ให้ถูกแล้วกลัวจะไปคนละทางก็ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายนะคะมาแนะนำว่าเรามาเพื่ออะไรนะคะต้องการอะไรที่มาตรงนี้จะมาดูอะไรนะคะขอเชิญค่ะ สงสัย น่ากลัวว่าจะคิดว่าเอามาผิดงานแล้วมาที่นี่จะภูเขาบ้านอันนี้สิว่า ขอเชิญค่ะ
ค่ะเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อท่านรองท่านปลัดหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ท่าน ประธานโรงเรียนผู้สูงอายุรวมทั้งกรรมการทุกท่านนะคะค่ะ ที่อบต.หนองกวางนะคะมีจุดประสงค์ที่จะมาดูงานว่าโรงเรียนผู้สูงอายุทพเท่าขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อนะคะมีการบริหารจัดการโรงเรียนอย่างไรส่งเสริมอาชีพอย่างไรที่จะให้โรงเรียนอยู่ยั่งยืนเพราะว่าทางโรงเรียนของผู้สูงอายุของตำบลหนองกวางนะคะก็ ปัจจุบันนะคะก็มีประมาณ30ท่านนะคะมีนักเรียนอยู่30ท่านซึ่งจะ เปิดเรียนทุกวันศุกร์ของสัปดาห์นะคะทุกวันศุกร์แต่ละ ปีงบประมาณนะคะก็จะ มีการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนผู้สูงอายุแล้วก็ประมาณ 17-18 สัปดาห์นะคะ ทั้งตลอดหลักสูตรนะคะก็จะจัดทำหลักสูตรขึ้นมานะคะสำหรับโรงเรียนผู้สูงอายุของหนองกวาง ก็อยากจะทราบว่า ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อนะคะ เห็นว่าเป็นโรงเรียนที่มีความเข้มแข็งนะคะทั้งกิจกรรมด้านต่างๆก็เลยอยากจะทราบว่าการบริหารจัดการของโรงเรียนสามารถที่จะดึงคนเข้ามา ร่วมกิจกรรมเยอะๆทำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะ อันนี้ก็ รับทราบแล้วนะคะคงจะไปในทางเดียวกันนะคะ อันดับต่อไปก็ขอจะเรียนเชิญ คุณหมอทองล้างนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพัสดุอยู่ตรงนี้นะคะ และก็ผู้มีความรู้ทางสุขภาพ เพราะว่าเพิ่นเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ ทางรสสตบ้านเราขอเชิญคุณหมอทองล้างค่ะมาบรรยายสรุปชี้แนะกิจกรรมของเรานะว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ
เรียนท่านนายก ท่านปลัด รองนายก แล้วก็ประธานสภารองประธานสภาสอบต ตำบล เหล่ากวาง อำเภอลงทุนจังหวัดศรีสะเกษทุกท่านครับ กระผมทองรักอาหารเป็นเจ้าที่ ทำการในโรงเรียนทองเท่านะครับ จะมา เรียน ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนทองเท่า ของตำบลบ้านค้อนะครับพอสถิตนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะโรงเรียนทองเท่าตำบลบ้านค้อนะครับ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับ เดิมทีตั้งอยู่ที่วัดชัยภูมิบ้านค้อนะครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ทางวัดไม่สะดวกในการ เข้าเรียนนะครับเพราะว่าเป็นที่วัดไม่เป็นเอกเทศนะครับ ก็เลยติดต่อทางอบต.เห็นว่า ศูนย์ อันนี้เป็นศูนย์ฝึกอาชีพของอบต.นะครับมันว่างนะครับก็เลยมาขอ ที่ตรงนี้นะครับมาจะตั้งโรงเรียนทองเท่าขึ้นนะครับ ก็เลยได้มา อยู่ตรงนี้จนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็มี นายเอกพลคนกล้านะครับเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับแต่วันนี้ท่านมาไม่ได้ท่าน ไม่สบายนะครับ โรงเรียนทองเท่าตำบลบ้านค้อนะครับ ก็มีการ แต่งตั้งคณะกรรมการต่างๆนะครับ มีหลายฝ่ายนะครับ ฝ่ายที่หนึ่งที่ปรึกษามีพระด้วยนะครับฝ่ายสงฆ์ก็มีนะครับ ฝ่ายสงฆ์ก็มีเจ้าคณะตำบลนะครับเป็นประธานครับฝ่ายฆราวาสก็มี นายกนะครับ เป็นประธานครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อนะครับ และก็คณะกรรมการบริหาร อันที่สามคณะกรรมการบริหารก็มี21ท่านนะครับ